เอาเลยครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะ Fam SurvivalTV กับเกม Minecraft EP สามของเราในวันนี้นะครับผม เฮ้ยโย่ นายทำอะไรนะเพื่อน ปัดจิ้งหรีดอยู่เหรอ แง่สงสัยมึนหัวฮะ โอเค คุณก็อยู่กับผมนะนักผจญภัยมือใหม่ที่จะพาคุณเอาตัวรอดในเกมนี้นะ ตอนนี้ผมเจอเออ สิ่งก่อสร้างโบราณ มาดูกันว่า ผมจะเจออะไรหรือเปล่า กินเพิ่มเลือด ผมกำลังจะแตกไม่นะ อีตายซาร่า อืม สวมเลย โล่ กันทุกอย่าง มีอะไรอยู่ด้านบนหรือเปล่านะ เอ้า หนีสิครับรออะไร เอาติดติดโอเค หันหลังแล้ววิ่งเลยเพื่อน เอ้า โคตรแม่นเลย ผมแตกนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ no ผมโดนรูดของครับ ไอ้ตัวนี้นี่มัน โอ้ no อืม ตื่นตรงนี้เลย นอนเลยครับจังหวะนี้ นอนเพื่อเช้าอันสดใส กับของที่หมดตัว โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาได้อีกครั้งนะ ผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกขอบคุณ creeper มากขนาดนี้มาก่อนเลย ซึ่งมันช่วยเคลียร์เอ่อ skeleton ให้นะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ผมกำลังเอ่อ สร้างนะ เอาเป็นว่าเราจะสร้าง นี่เลย ทุกครั้งที่ผมได้อะไรมาก็จะเอามาเก็บตรงนี้แล้วกันนะ เพื่อเป็นการที่ว่า ไม่ต้องกลับไปหลายรอบไง แบบนี้น่าจะดี นี่เลยติดคบเพลิงเลยฮะ เออมีทางขึ้นด้านนั้น ด้านนี้ โอเค แล้วก็ด้านนี้ฮะ เราจะไปด้านนี้ก่อนเลย คืออะไรอ๋อโอเคได้ของมา ผมจะไปด้านนี้ก่อนเลยมาดูกันว่าจะมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ มันจะมี สิ่งมีค่า ที่ดี เดี๋ยวเข้าไปทางเดิน อืม เอ้า หีบสมบัติ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวจะขอ นี่แหละ ติดไว้หมดเลยครับ ผมต้องการความสว่างในการเปิดกล่องนี้ เอาได้ทองมาแล้ว สองก้อน แล้วก็ อืม ของดี อันนี้ต้องเก็บฮะ แล้วก็ไฟ ทอร์ชครับ นี่เลย ลองไฟเก็บเลย เก็บทุกอย่างอย่าให้เหลือ โอเคหมดแล้ว เยี่ยมไปเลย แล้วก็เอานี้มาหน้านี้ฮะ เอากินฮะ อืม เพิ่มเลือดเลยจังหวะนี้ เอาค้างฮะค้าง อืม โอเคได้อยู่นะ วางวาง โอเค เอ้นี่เลยวางครับ อืม โอเค ตรงนี้มืดไป อืม วางไฟเลย โอเค ทำทางเดินต่อเลยฮะ จังหวะนี้ โอเค คือมันไม่มีอะไรแล้วนะ ผมจะเอาของมาเก็บตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านนี้เลยฮะ โอเค อ่า ทำบันไดเสร็จแล้ว ขึ้นเลย เอ้า นี่มันไม่มีอะไรเลยนี่นะ เอ้า ใส่ขึ้นมา ไม่มีอะไรเลยฮะ โอเค เดี๋ยวลองตีอันนี้ดู เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า เหมือนผมจะเห็นทางขึ้นไปนะ ขอขึ้นไปสำรวจแป๊บนึงนะ โอเค อาจจะมีของดีก็ได้ อืม เย่ ขึ้นไป การขึ้นไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ นักสำรวจที่ดีต้องสำรวจอย่างถี่ถ้วน โอเค เราจะทำทางขึ้นไป โอ้ มีทางจริงๆด้วยฮะ ถือว่าเป็นการที่ดีเลยนะเนี่ย อืม จะมีกล่องที่มีของดีอยู่หรือเปล่านะ น่าสนใจมากเลยครับ โอเค เราจะรีบขึ้นไปเลย มันจะค้างๆหน่อยนึงนะ โอเค โอ้ เบื่อเลย หันกลับไป อืม เห็นแมปเลยนะครับ จังหวะนี้ และนี่คือข้อดีของการค้างครับ การค้างเป็นสิ่งที่ดี คุณจะได้เห็นแมปที่คุณไม่เห็นนะ โอเค แต่คุณไม่ค้างเนี่ย คุณจะไม่เห็นเลย อืม โอเคครับ หลังจากที่ เอ่อ โอ้ เจอเขียวไปแล้ว หลังจากที่มันเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วในวันนี้ เริ่มลื่นแล้ว โอเค มีกล่องอยู่ตรงนี้ น่าสนใจมากเลย จะมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ โอเค โอ้ แอปเปิลนี่ แอปเปิลทองด้วย โอเค มันน่าจะเป็นของดี อย่างนี้ต้องเก็บครับ โอเค เราจะเก็บทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนี้เลยครับ อืม โอเค ใส่เข้าไป คบเพลิง เก็บด้วย นี่ครับ แอปเปิลฮะ เก็บเก็บ อืม วิ่งเลย เอ้า กำลังหลงทางพอดีเลยเพื่อน โอ้ ผมเจอ จุดหมายปลายทางที่ผมจะไปแล้วล่ะนะ เนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่ค้างเนี่ย คุณจะไม่มีทางเห็นแมปที่คุณต้องเดินไปเลยนะ ใช่ครับ ผมหลงอยู่ตรงนี้นานมากเลยนะ ความ เอ่อ อาการค้างช่วยคุณได้ เห็นแมปเลยเนี่ย อืม โอเค ผมจะทำการเอาของมาเก็บตรงนี้นะ มันก็มีนิดหน่อยโอเค เราจะเอาของที่ได้มาเก็บไว้แล้วก็ไปหาต่อเลย ผมว่าน่าจะต้องมีอีกนะ ของน่าโอเค อืม เก็บเลย ขึ้นมา ไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อน เอ้ากล่องนี่ หมดแล้ว เน่า อืม เตียงไปเลย นั่นไม่มีอะไรแล้วเพื่อน ลงไปจากรางนี้เลยนะเพื่อนนะ โอเค ทางด้านนี้ผมได้ทำการ เอ่อ สำรวจหมดแล้วนะ ซึ่งมันไม่มีแล้วล่ะ โอเค แล้วผมก็ลงมาด้านนี้นะครับ โอเค โอ้ ของอยู่ในกล่อง โอเคครับ ผมจะต้องการ เอ่อ ผมได้วางกล่องไว้หลายที่นะ แล้วก็มีของอยู่ในนั้น ซึ่งผมจะต้องไปเก็บกลับมาให้หมดเลย ก่อนที่ผมจะต้องเอามันกลับบ้านนะ โอเค เยี่ยมเลย โอเค ผมจะมาด้านนี้นะครับผม เราจะโดดขึ้นไป ผมไม่ต้องจำให้ได้แล้ว ผมวางกล่องไว้ตรงไหนบ้าง ซึ่งมันจะดีมากถ้าผมจำได้ โอเค ไม่มีด้านนั้น ทางเข้าอยู่ไหนแล้วเพื่อน ผมจำไม่ได้นะ โอ้ นี่ไง อืม เข้ามาเลย หีบสมบัติอยู่ไหน ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมเก็บกล่องมาหรือเปล่านะ ผมอาจจะเก็บของในกล่องหมดแล้วก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ขึ้นมา ขึ้นเลยเพื่อน อืม มีอะไรหรือเปล่า มีกล่องสมบัติที่ผมวางไว้ แต่กล่องนี้ผมว่าผมน่าจะเก็บหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรเหลือที่ใช้งานได้ เอ้า สิ่งเดียวที่ผมต้องการมากในตอนนี้ก็คือ อืม บล็อกไม้ฮะ โอเค สิ่งอื่นก็ อืม เก็บไปหมดเลยครับ ทุกอย่างมีค่า ผมต้องเก็บกลับบ้านทั้งหมดเลย โอเค โอเค ด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า ทางสุดแค่นี้ก็ไปไม่ได้ ลงไปก็เสียเลือดเพื่อน บางทีนะอาจจะกลับไปอยู่บนเตียงก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปด้านนี้ดีกว่า ไปด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้ มีทาง ทางที่ดี เอ้า ไม่ไป เอาไปทางที่ดีกว่านั้นนี่แหละ อ่ะคือเมื่อเช้าเนี่ยผมไปซื้อชาเย็นกับไก่มานะ ซึ่งมันอร่อยมากๆเลยแหละ โอเค อย่าลืมกินมื้อเช้านะเพื่อน มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากเลย แต่ว่าจะว่าแต่ เอ้า เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย มันเหนื่อยมากเลยครับ อืม บล็อกขาวๆ เนืดๆ แง่ หลุดมาได้แล้ว โอเค ดังนั้นผมไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าผมจะมีที่ที่สำรวจไม่ครบหรือเปล่า แต่ผมว่าผมน่าจะสำรวจหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะดูสักหน่อยละกันว่ามีหรือเปล่านะ โอเค คาใจมานานแล้วเพื่อน เจ้ารางรถไฟที่พุ่งเข้าไปในดินเนี่ย มันจะมีทางต่อหรือเปล่า ถ้าอิงจากความเป็นจริงนะ เจ้าทางแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่า หินมันถล่มลงมาปิดทางรถไฟนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีทางไปต่อหรือเปล่า หรือมันเพียงแค่ หลอกเท่านั้น โอเค มาขุดดูกัน ผมจะได้ คลายข้อสงสัย ที่มีมานานนับพันปี ไอ้ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรกันน่ะ ขวานเลยอย่างว่านี้ ผมจะต้องเข้าไปให้ได้เลย แล้วมันมืดมากเลยครับ ตอนนี้ผมไม่มีทอร์ชแล้วนะ ไม่มีคบเพลิงแล้ว บ้าจริง โอเค มันค่อนข้างมืดนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ผมค่อนข้างมองที่จะเห็นนิดหน่อยตอนนี้ โอเค มีแสงอยู่นั้นนิดหน่อยนะ เอ้า อืม เข้าได้แล้ว ว้าว นี่มันคือทางใหม่ที่ผมยังไม่ได้สำรวจนี่ ทางนี้ไปได้ไหม โอ้ ทางนี้ตัน กลับไป ตรงนี้สว่างอยู่ครับ เอ้า ด่านนี้ ต้นมัน ไม่มีทางหนีซะด้วยสิ วางเลย ด้านหลังด้วย นี่เผื่อมาจากด้านหลังไง มาเลยซอมบี้คุง แกไม่รอดแน่ นี่ตีเลย นี่ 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 อืม โดนหนึ่ง โดนสอง โอเค เราจะเข้าไปสำรวจในถ้ำที่มองไม่เห็นนะครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไอ้เนี่ย เออ ซอมบี้คุง อือ อือ อืม แตกเลยฮะ โอเค ค่อนข้างมืดนะ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย บ้านะ นี่มันอะไรกันนะ ความมืดไงเพื่อน โอเค เอาเดี๋ยวนะ มันจะเห็นอะไรบางอย่าง เอาน้ำมันถ่านนี่ อ๋อ เก็บเลยครับ อืม ได้เวลาสร้างของที่จำเป็น สิ่งนี้ทุกคนว่ามันจำเป็นหรือเปล่าฮะ ในสถานการณ์มืดอย่างนี้ฮะ คบเพลิงไงเพื่อน ดีเลย อืม ติดทีนึง ว้าว เออเบอร์นะ นี่ข้ามองเห็นแล้วหรือยังไงหรือนี่ โอเค ผมว่าเก็บถ่านดีกว่านะ เก็บถ่านพวกนี้ มันน่าจะต้องใช้แหละผมว่านะ ไม่น่าจะแล้วเพื่อนต้องใช้แน่นอนแหละ ยังมีถ้ำนี่นะยังไม่ได้สำรวจนะ โอเค นี่คนเลย ให้หมดอย่าให้เหลือ อืม มันสำคัญกับนายมากนะเพื่อน โอ้ ครับครับ โอเค เดี๋ยวนะ มันเก็บไม่ได้ ต้องเสียสละอะไรสักอย่างหนึ่งในนี้ นั่นก็คือเจ้า เจ้านี่เลย มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ โอเค ถ้ากินก็เลือดลดอ่ะ อืม ไม่น่าจะคุ้มเท่าไรที่จะเก็บไว้นะ โอเค โอ้อืม ขุดเลย อย่าให้เหลือ ทรัพยากรที่สำคัญ ทรัพยากรที่มีค่าขนาดนี้ เป็นของคุณนะ นี่กระโดดขึ้นมา โอเค มืดมาก ทำไงดี นี่เลย สิ่งนี้คือคำตอบ โอ้ มืดเลยครับ มองไม่เห็น นี่เลย ภาพตัดเป็นแสงสว่างครับ โอ้ กล่องสมบัตินี่ อืม เอ้า ทอง อืม ขอบใจนะสหาย เอาเดี๋ยวนะ อืม ซอมบี้คุง นี่ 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 เอ้า แห่กันมาจากไหนเนี่ยเพื่อน โอ้ ถืออะไรบางอย่างมาด้วย อืม แตกเลย โอเค เราจะเอาทอง ใส่มาก่อนแล้วกันนะ อืม โอเค ผมค่อนข้างคาใจกับ ไม่สบายใจกับความมืดนี่ เออ สว่างเลย ค่อยยังชั่วหน่อย อืม โอเค น่าจะปลอดภัยนะ โอ้ เพชรนี่ อืม เยี่ยมเลย แล้วก็ pickaxe นะ แต่ผมขอเก็บเจ้านี่ก่อนแล้วกัน อืม เก็บมารวมกัน เหล็กด้วย อ่า สิ่งนี้สลับกับ pickaxe หินที่กำลังจะพัง เพราะอันที่ไม่พังสำคัญกว่าไงเพื่อน โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว สำรวจต่อเลย ตอนนี้ผมก็ทำการสำรวจเสร็จหมดแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าหากจะเหลืออยู่ก็จะเอาพวกที่อยู่ในกำแพงนั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นอะไรแบบนั้นเดี๋ยวผมจะมารอบนอกก็แล้วกันนะ ใช่ฮะ ผมจะทำการขึ้นไปด้านบนนั่น แล้วก็เอาของที่ผมได้มา ไปเก็บก่อนแล้วกัน ผมกำลังจะมาเก็บของในถ้ำที่อยู่ตอนต้นคลิปนะครับ อืม ซึ่งมันก็มีหลายหีบเลยนะ เนี่ยทำรางรถไฟมาเลย พุ่งขึ้นไป อืม คงจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะเพื่อนนะ ว้าว ดูบรรยากาศนี่สิครับ ว้าว มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะเนี่ย อืม โอเค ถึงฐานทัพลับของผมแล้วนะครับ อืม เปิดเข้าไป ปิดประตู เปิดออกดู โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย ก็เป็นเอ่อฐานทัพลับของผมเองนะครับเนี่ย อืม ว้าว ดูนั่นสิครับ เอาล่ะ เราจะเริ่มจากกล่องไหนดี เอาเป็นกล่องตรงนั้น จากนั้นก็เป็นกล่องตรงนั้น แล้วก็ไปตรงนั้นนะ จากนั้นก็จะเป็นเจ้าสองกล่องนี่ที่ไม่ยอมให้คุณเปิดมันง่ายๆ ใช่ครับ คุณต้องใช้เวลาในการเปิดมัน หรือจะทุบทางรางทิ้งก็ได้นะ แล้วก็เจ้าสามกล่องนี้ที่กำลัง นี่ครับ เจ้าสองกล่องที่พยายามไม่ให้กล่องตรงกลางหนีนะฮะ ทุกกล่องจะมีนะครับ มีของไม่มากก็น้อยนะเพื่อน ขึ้นอยู่กับผมจะใส่กล่องไหนนะ ส่วนกล่องนี้เนี่ยกล่องแรกครับ มากอยู่แล้ว อาจจะน้อยอยู่แต่ว่า โอเค นอนเลย เพื่อ อืม เพื่อการตื่นที่ดี เราจะต้องนอนแต่หัวค่ำครับ โอเค ออกมา อืม สดชื่นครับ หัวเช้าแล้วแง่เอาละ ได้เวลาขนของครับ ขนของไปไหน ขนของกลับบ้านไงเพื่อน โอเค เราจะต้องเริ่มแล้วนะ ผมจะขึ้นไปด้านนี้แล้วกัน โอเค หีบสมบัติจ้องจะชนคุณอยู่ กล่องนี้ โอเค มีกล่องอยู่นะ โอเค ผมจะทำการขนมันไปนะ แล้วก็ไปสู่โลกเบื้องบน นี่ ผมขออนุญาตนะฮะ ขอเวลาขนกล่องพวกนี้นะกันนะ อีอี โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเค มันก็มีเท่านี้แหละครับ อันนี้คือรอบสุดท้ายจากกล่องนั้นมาที่กล่องนี้นะ เอามารวมกันที่นี่ แล้วก็จะพาขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลย อืม เยี่ยมครับ เอาของที่ซ้ำกันมาใส่รวมกันก่อน เพื่อลดครั้งจำนวนที่มา โอเค มาถึงสักที อืม ฝนตกเลยจังหวะนี้ โอเค ว้าว ผมรู้สึกสดชื่นมากๆเลยครับ การตากฝนเนี่ยมัน อืม ดี ดีมากเลยครับ เปียกแล้วต้องเข้าบ้านสิเพื่อน จะออกไปตากฝนทำไมเนี่ย โอเค ดีเลย เอาของมาเก็บครับ แล้วก็ไปหา เดี๋ยวจะเอาแบลที่เหลือเนี่ย เอาเลยครับ ตัดภาพมาในอีกวันในเกม Minecraft หลังจากที่ผมทำการขนของจากในถ้ำนั่นนะ ขึ้นมา ตอนนี้ผมว่านะ เราได้เวลาทำการเกษตรกันแล้วล่ะเพื่อน ไม่งั้นนายทำขนมปังกินตอนเช้าไม่ได้นะ และสิ่งที่เรียกได้ว่าข้าว เอ่อ ข้าวสาลีเนี่ยให้ต้องให้วัวนะครับ อืม วัวกำลังจ้องมองกันอยู่ด้านหลังนั่น นี่แหละ อืม โอเค เก็บการเกษตรอันสุดท้าย จากนั้นก็แครอทเลยเพื่อน อืม เก็บแครอทครับ อันนี้ต้องให้หมูนะ ซึ่งยังไม่ทัน ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เลี้ยงหมู แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้กินเองเนี่ยเพื่อน เวลาหัวใจลดนะ โอเค ว่าไงเจ้าวัว อันนี้ผมก็นี่ปลูกกลับเลยแครอทร่องนี้ ให้เต็มร่อง อืม ปลูกผักเช้าๆแบบนี้ อืม ดีมากเลยครับ นี่ครับ ปลูกข้าวสาลี สิ่งนี้จำเป็นมากครับ เพราะว่าผมเลี้ยงวัวไว้หลังบ้านนะ โอเค นี่ นี่ ปลูกให้เต็มร่อง ปลูกแล้วครับ นี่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 อืม กดรัวๆจะอ่า โอเค ผมทำการทำ เอ่อ ปลูกผักของผมเสร็จแล้วนะครับผม เอ้า ผักแตก ปลูกใหม่ แตะไม่ได้เลย โอเคครับ ผมก็ทำการปลูกผักใหม่เสร็จแล้วนะครับผม เออ มันก็ดูดีนะ ใช่ครับ แล้วก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ผมได้ทำการ เอ่อ นี่ครับ ไปหาลาวามา สร้างประตูนะ ใช่ครับ แล้วผมก็ทำการสร้างเสร็จแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่กระโดดเข้าไป โอเค แต่ว่านะครับ ฟังเสียงนั่นสิครับ มันทำให้ผมรู้สึกอยากเข้าไป ทุกคนคิดอย่างนั้นไหม ดูเสียงนั่นสิครับ โอ้ เสียงดีฮะ เสียงดี เอาเลยครับ สำหรับใครที่มือว่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย